เรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับ ได้กล่าวรายงานเหตุการณ์สถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในเขตตำบลบ้านบัวตำบล
มี สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล มีประชากร หกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนนะครับ มีสสสี่คน สามพรรค แล้วก็พื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยหรือน้ำท่วมนั้นมี สิบสอง ค้นอ่างเพราะว่า อยู่บริเวณที่ทำให้พี่น้องตำบลชำผักแพ้วห้วยแห้งแก่งคอยกุดนกเป้านะครับบ้านเรือนแล้วก็ที่อยู่อาศัยในส่วนนี้จะเป็นการ สร้างความเข้าใจเรื่องจังหวัดสระบุรีโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับก็ได้บูรณาการกันในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะครับอย่างเข้มแข็งก็ทำให้พี่น้องประชาชนน้ำนะครับมีประมาณสามสิบห้าแห่ง
นี่เป็นหน่วยเดียวที่ที่ท่านมาท่านได้
นะครับที่เป็นท่อท่อขนาดเล็กอยู่นะครับแล้วก็ไม่สามารถระบายน้ำ
พลเรือนเนี่ยมันใช้เงินเยอะ
จะมี รั้วกั้นสองฝากฝั่งถนนไม่ให้ มี รถมอเตอร์ไซค์ไม่ให้อะไรเข้ามาได้นะก็จะเรียกว่ามอเตอร์เวย์คือทางพิเศษ ก็ถ้าได้งบประมาณตรงนั้นแล้วผมคิดว่าถนนสายมิตรภาพที่จะไปโค
วันนี้ท่วมนานแล้วบวมเลย
อยู่กับน้ำมาตรงบนนะฮะ
ก็ขอขอบคุณท่านในนาม พี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านหมอณโอกาสนี้ด้วยท่านผู้ว่า
ครับเดี๋ยวพอดีท่านรัฐมนตรีนะครับมี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีก็ลงพื้นที่นะครับเยี่ยมเยียนบริเวณตำบลบ้านบัว ของเรามาโดยตลอดนะครับตั้งแต่น้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับท่านมาบัญชาการและรองบัญชาการนะครับอยู่ที่
หนักแล้วโทษทีนะพอดีให้จ่ายตรงนี้ก่อนนะ
วัดบ้านครัวของเรานะครับ